HealthyFineDay นะครับ Fit and Firm กับอาจารย์ต้นครับ ว่าแล้วเริ่มจับเวลาครับท่าแรกครับ เดินย่ำเท้า สี่ จังหวะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถอยหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นใหม่นะครับทำแบบน้องรถเลยนะครับก้าวสั้นๆก่อนนะครับ ไม่ต้องพะวงกับแขนปล่อยให้เป็นธรรมชาตินะครับ ผู้ที่ได้แล้วนะครับก็ออกแรงนะครับแกว่งแขนมากขึ้นหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้เรายังช้าอยู่นะครับดีครับ พยายามเป็น สี่ จังหวะนะครับ สลับ หนึ่ง สอง สาม จังหวะสุดท้ายก็แตะนะครับ เตือนตัวเองนะครับ แตะเหมือนเราเบรกหยุดนะถ่ายน้ำหนักอ่าดีครับนั่นละขอสักเที่ยวหนึ่งมาได้ ดีเอาละเราจะเร็วขึ้นครับ เริ่มมาเร็วขึ้น แกว่งแขนให้มากขึ้นนะครับ
อื้อหือ
พยายามแกว่งแกว่งแขนให้เร็วกว่าเท้าอ่าเท้าได้ตามนะน้องรถ
อันนี้เราสามารถ
ช้านิดนึง
เพิ่มอรรถรสได้ไหมคะอาจารย์แบบ
ได้ครับ ย่อช่วยได้ย่อย่อลองย่อดูนะครับ
หนึ่งสองสามสี่อ้าวหนึ่งสองสามสี่
เออนั่นละดีมาก นะครับ แค่ย่ออย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องเซิงอ่าที่ <laughs> มาเร็วไล่ตามมานะครับ ตัวตรงๆ มองไปข้างหน้า ใช่นั่นละ โอเคครับ อีกเที่ยวหนึ่งนั่นละดีเอาละมาท่าที่สองครับ คล้ายกันหนึ่งสองสามยกเข่ายกเข่ายกเข่าหนึ่งสองสามยกเข่าช้าก่อนดีครับ ของน้องโรสนะครับ หรือกลุ่มที่เริ่มใหม่นะครับ ยกเข่าแค่นิดเดียวพอนะครับ ยกเท้าให้พ้นพื้นแค่นั้นพอนะครับ ไม่ต้องยกเข่าสูงมากนะครับ
รู้สึกว่าหน้าท้องแน่นมากค่ะตอนนี้
นะครับ แน่นนี่คือได้ออกแรงใช่ไหม
ถูก
<laughs> เอามาเอาไปไล่ดีแล้วดีแล้วเพราะว่าเวลาที่เรายกนะครับ หน้าท้องก็ต้องมีการทำงานเพิ่มขึ้นนั่นละดีมาเริ่มเร็วขึ้นเร็วขึ้นเราเพิ่มหน่อยนะครับของน้องรถแตะที่เข่านะครับสำหรับใครที่ตามผมมานะครับ มือนะครับ แตะใต้เข่าใช่ เอาหน่อย
ของหนูต้องเข่าต่ำๆใช่ไหมคะอาจารย์
มาใช่ครับ น้องรถแตะหน้าขาได้ แตะได้ แตะมือแตะได้อ่าดีมาฮึบขึ้นขึ้นขึ้นอ่าไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เท่านี้พอ ดีหนึ่งสอง
ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่
สามอ่าหายใจอยู่หรือเปล่า
เกินไป
มาเที่ยวเดียวเที่ยวเดียวเที่ยวเดียวเอาละท่าต่อไปครับหนึ่งสองช้าก่อนเก้าชิด
อาจารย์
มากับหนึ่งสองสามเก้าชิดกับหนึ่งสองสามเก้าชิดกับหนึ่งสองใช่แล้วนะครับ ผู้ที่เริ่มต้นใหม่ก้าวสั้นๆพอนะครับ ยังไม่ต้องย่อมากนะครับ ถ้าที่ทำประจำแล้ว ย่อเข่ามากก้าวให้ยาวขึ้นนะ ดีนั่นแหละครับมา
อันนี้แบบน่ารักน่ารักใช่ไหมคะ
ได้ครับแอบน่ารักหน่อยนะแบบอาจารย์ใช่ไหมแบบแอบน่ารัก ไม่ใช่ไม่ใช่เอามาเร็วขึ้นมาเร็วนิดนึงว้าวย่ำแตะ
<laughs> ทุกคนไหวอยู่ไหมคะ
แตะ ใช่
ไม่ได้ยินเสียงเลย
ไหวไหวไหวนี่เขาพอตอบแล้วบอกสบายมาก
<laughs> แต่หนูไม่สบายเลยตอนเนี้ย
เหรอยังไงครับ หายใจไม่ทัน
ใช่ค่ะ
เฮ้ยไม่ต้องแกล้งทำเป็นหอบ มามานิดเดียวนิดเดียว ดีมากนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีอาการแบบน้องโรสนะครับเริ่มหอบแล้วให้ลดการใช้มือลงนะครับหรือย่อให้น้อยลง รอบสุดท้ายรอบสุดท้ายเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนท่าแล้ว มา โอเคเดินหนึ่งสองสามไขว้ด้านหลังไขว้ด้านหลังไขว้ด้านหลังเดิน
อืม
ไขว้ด้านหลังไขว้ด้านหลังสามเที่ยวดีครับช้าๆ ของผู้เริ่มต้นใหม่แบบน้องโรสนะครับก้าวนิดเดียวนะครับ นะครับพอชำนาญแล้วนะครับลองก้าวให้ยาวขึ้นย่อให้มากขึ้นดี
ใช่ค่ะ
ดีครับ นั่นละ
เหมือนจะง่ายนะคะแต่ว่าสับสนมากเลย
ใช่เพราะมันเป็นการทำงานร่วมกันนะแขนขาระบบประสาทแล้วมันไปคนละทิศทางด้วยนะ
อืม
ใช่นั่นละโอเครอบสุดท้ายเราจะเริ่มเร็วขึ้น เร็วขึ้นหน่อยหนึ่งสองสามแตะมาแตะมาแตะมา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 นิดเดียวโรดเป็นไงบ้าง
มาเยอะ
เออไม่ได้ยินเสียงโรดแล้วตอนนี้เพราะอาจารย์เพราะอาจารย์หูอื้อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มาหนึ่งสองสามเที่ยวเดียว
เพื่อนๆไหวไหมคะ
เอาละท่าสุดท้ายช้าก่อนหนึ่งสองสาม ยกเท้าขึ้นมาดีครับอย่างละสามจังหวะหนึ่งสองสามยกขึ้น ใช่ดี
ท่านี้เหมือนเตะตะกร้อไหมคะ
ใช่ครับเหมือนเตะตะกร้อครับไม่ใช่วอลเล่หนึ่งสองสาม น้องน้องรถงงเอามาหนึ่งสองสามมามาดีครับ
ท่านี้นะคะหนูเคยเรียนกับอาจารย์ตอนปีหนึ่งชอบมาก
อ่า นะฮะตะกร้อใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
หรือว่าแอโรบิก
แอโรบิก
อ๋อ
อาจารย์ต้นโหดมากโหดมากตื่นมาวิ่งตั้งแต่ตีห้าทุกคน
เฮ้ยเอามาเร็วรอบสุดท้ายเอามาดีมากตามมาตามมาตามมา เอาละเราเร็วขึ้นนะ คราวนี้เพิ่มมือด้วย นั่นนะครับของน้องโรสนะครับผู้ที่เริ่มต้นใช้มือข้างเดียว นะครับใครที่ชำนาญหน่อยละสองมือสองข้างเลย ดีครับเร็วหน่อยมา มา อย่าทำเหมือนเร็วนะครับต้องให้เร็วด้วย
ไปไปไป ไป ไปไป
มา แตะแตะแตะนิดเดียวจะหมดเวลาแล้วต่อเวลาอีกทีสิไม่ต้องต่อแล้ว
เพื่อนเพื่อน
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งว่าว่าหนึ่งสองสามหมดเวลาเรียบร้อยแล้วว้าว